ถ้าสามารถควบคุมผัสสะได้ ความทุกข์ก็เกิดไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ว่าวิธีที่จะควบคุมผัสสะเนี่ยจะควบคุมได้อย่างไร นั่นก็คือ ไอ้ที่ผัสสะมันทำให้เกิดเวทนาได้ ก็เพราะว่าใจมันอยาก มันยังมีความอยาก คือตัณหา มันมีความอยากตามกิเลสของความโลภโกรธหลง และมันก็เกิดอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น และมันก็มีตัวผู้อยากนี่ออกมาเต็มที่ใช่ คืออัตตาตัวตนที่เป็นฉัน เพราะฉะนั้น อันนี้เราก็ต้องทำลายไอ้สิ่งเหล่านี้ใช่ไหมคะ ทำลายสาเหตุ คือเพื่อให้เราสามารถคุมผัสสะได้ทัน ฉะนั้นเราก็จึงต้องศึกษาสิ่งที่จะมาเป็น เป็นคู่ปรับ หรือว่าเป็นคู่ปราบ ไอ้เจ้าตัณหา ไอ้กิเลส ตัณหา อุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นเหล่านี้ ไอ้สิ่งที่จะมาเป็นคู่ปราบ เป็นผู้ปราบไอ้สิ่งนี้ได้นั้น ก็คือต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎธรรมชาติ
ครับ
หนีไม่พ้น กฎไตรลักษณ์ ถ้าไม่รู้จักกฎไตรลักษณ์
ครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยังจะต้องเป็นทาสของผัสสะอยู่นั่นเอง จะต้องเป็นทุกข์ เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะเราจะเห็นว่าไอ้ผัสสะที่เกิดขึ้น
อืม
คือจะเป็นรูปก็ดี ถ้ามันน่ารัก มันก็น่ารัก น่ารัก แล้วก็ยึดมั่นเอาเป็นจริงเป็นจัง ฉันจะต้องได้รูปที่น่ารักอันนั้น
อืม
เหมือนอย่างคดีไอ้ข่มขืนน่ะที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ในปัจจุบันเนี่ยเพราะอะไร ก็เพราะว่าพอเห็นรูปที่น่ารัก ใจมันหยุดไม่ได้ สัญชาตญาณดิบมันเกิดขึ้นมาทันที มันถึงต้องตัณหาอุปาทานแล้วก็เกิดการกระทำ จนกระทั่งฉุดคร่าเข้ามาทำลายเขา เห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นเราถึงต้องทันต่อผัสสะ ทีนี้วิธีแก้ก็คือ นั่นก็เพราะเห็นว่ามันน่ารักจริงๆ แล้วก็ลืมไปว่าไอ้เนี่ยมันเป็นแต่เพียงเนื้อเพียงหนัง ซึ่งมันมีการสลาย มีการทนอยู่ไม่ได้ เพราะไม่เคยศึกษาว่าไอ้ที่มันมองดูน่ารักน่าดูเนี่ย เพราะมันมีผิวหนังเนี่ยหุ้มห่ออยู่
ครับ
ถ้าเรามาศึกษาแล้วก็เราจะลองทดลอง ลองสมมุตินึกดูลอกไอ้ผิวหนังเนี่ย
ถลอกออกซะ <chuckles> เหมือนไก่ตัวแดงๆกบตัวแดงๆ
อ่า ถลกไอ้ผิวหนังเนี่ยออกซะ ใช่ เหมือนไอ้กบตัวแดงๆ เหมือนไอ้ไก่ตัวแดงๆ ไอ้หมู ไอ้เนื้อ ไอ้ที่เราไปตามเขียงในตลาดนั่นน่ะ เป็นไง
ไม่เอาแล้ว
ก็คือก้อนเนื้อใช่ไหม
<chuckles>
นี่คือหมั่นศึกษาอนิจจัง แล้วเราจะเห็นอนัตตาเลย ไอ้ที่ว่าถลกออกมาเนี่ย มันเห็นอนัตตาในนั้น เห็นความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง เห็นทุกขัง ความทนอยู่ไม่ได้ แล้วก็ไหนละอนัตตาไอ้ที่น่ารักเมื่อกี้นี่มันหายไปไหน มันเหลือแต่ไอ้ก้อนเนื้อแดงๆน่ะ จะส่งให้ไปกอดสักหน่อยก็ไม่เอาแล้ว กอดไม่ลง
<chuckles> วิ่งหนี
วิ่งหนีด้วยซ้ำไป นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจึงต้องศึกษากฎของไตรลักษณ์